แต่สิ่งที่ทำในวันนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับรัฐบาลอย่างมากผมอยากให้รัฐบาล เอี้ยวหูฟังสักนิดนะครับทางด้านกระทรวงการคลังท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ จริงๆแล้วคุณโสภณ พรเทพชัยได้เคยมีหนังสือถึงท่านนายก ถึง ผลข้อดีข้อเสียในเรื่องของตัวเลข Magic Number ที่ผมบอก 75 99 เนี่ยเดี๋ยวก็จะขึ้นจอให้ดูว่ามีการส่งไปจริงและมีการได้รับการตอบรับ ท่านอภิสิทธิ์ก็อยู่ในแวดวงของ Real Estate มานานกว่า 30 ปี นะคร่ำวอดอยู่แล้วรู้ลึก รู้รายละเอียดและมุมมองที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเพื่อให้เป็นประโยชน์กับรัฐบาลทั้งสองท่านยังขออนุญาตเริ่มที่ท่านอภิสิทธิ์ก่อนนะครับคุณอภิสิทธิ์ครับเชิญครับเรื่องของ 75% 99 ปีเนี่ย เขาจริงๆแล้วเขาควรทำยังไงให้มันครบวงจรและประเทศได้ประโยชน์จริงๆครับเดี๋ยวจะต่อที่ดร.โสภณนะครับขออนุญาตครับเชิญครับ เชิญครับคุณอภิสิทธิ์ครับแต่ทั้งสองท่านอยู่กับเราก่อนนะ
จริงๆจากตัวเลข ของคอนโดนี่นะฮะ ไอ้49%นี่มันก็ใช้ไม่หมดกันส่วนใหญ่อะภาพรวมมันไม่ค่อยมีใครเกินอยู่แล้วอะ ใช่ไหม ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ ผมว่าช่วยได้ไม่เยอะหรอก นะแต่จริงๆสิ่งที่เราขาดคือเราไม่กล้าเก็บภาษีชาวต่างชาติที่มาซื้ออสังหา ใช่ไหมฮะอย่างคอนโดเนี่ยถ้าคนไทยซื้อ3 ล้าน นะฮะต่างชาติก็ควรจะซื้อเพิ่มอีกสักเป็น4.5 ล้านอย่างเงี้ย ใช่ไหมแล้วอีก1.5 ล้านนี่ก็เก็บเข้าหลวงนะเอาไป
ทันทีเลยรัฐบาลได้เต็มๆเลย
ถูกถูกซึ่งตัวอย่างอันนี้มีเยอะแยะหมดอย่างสิงคโปร์แต่ก่อนมัน20-30%เองปีที่แล้วเป็นเก็บ60เลยอ่ะ ใช่ไหม
ไอ้ที่ขึ้นจอให้ด้วยครับ
ทำไมอ่ะ ทำไม รัฐบาลเราจะเก็บภาษีต่างชาตินี่มันยากเหลือเกินเหรอ แต่ที่เก็บกับคนไทยนี่หมูไปเลยอย่างเงี้ยมันแปลกอะผมไม่เข้าใจ
อันนี้คือยืนยันนะ
นะ ใช่ไหมฮะ
นี่คือสิ่งที่สิงคโปร์ฮ่องกงเก็บ 30% ของ tax เขาเรียก stamp duty เนี่ยแหละเป็น on top of purchasing price จากราคาที่ซื้อ สมมุติว่าคนท้องถิ่นซื้อ1ล้านบาท
ครับ
คนต่างชาติที่ไปซื้อทรัพย์สินในฮ่องกง ต้องจ่ายเป็น1,300,000 บาท แต่ถ้าไปที่สิงคโปร์ต้องจ่าย1,600,000 บาท และส่วนต่างเนี่ย300,000 บาทที่ฮ่องกงหรือ600,000 บาทในสิงคโปร์เนี่ย เขาเก็บเข้ารัฐบาลเข้าหลวงทันที คือกระทรวงการคลังเก็บไปเลยนะเพราะฉะนั้นต้นทุนต่างชาติเนี่ยแพงกว่าเรา 60% at the beginning ถูกไหมฮะ
อืม
ถ้าสิงคโปร์เนี่ยต้องจ่ายเพิ่ม
ครับ
600,000 บาทก็ 600,000 เข้าคลังแล้วก็ทำให้ต้นทุนของต่างชาติที่เข้ามาซื้อทรัพย์สินในบ้านเขาเนี่ย แพงกว่า 60% แพงกว่าคนท้องถิ่น
คนไทยก็จะไม่กระทบ
1 ล้านบาทอันนี้คือประเด็นที่เกิดขึ้นจริงแล้วเขาทำแล้ว
ไม่กระทบด้วย
วันนี้ทั้งสองท่านมาพูดเนี่ยอยากให้รัฐบาลเนี่ยมองที่เป็นประโยชน์กับประเทศเราได้เงินเข้ารัฐทันทีเลย
อย่างเช่นนะฮะยกตัวอย่างนะ อย่างนิคมเนี่ยเราทำไมให้เขาซื้อได้
เออ
นิคมอุตสาหกรรมอ่ะ ใช่ไหมไร่ละ5
เออ
ล้าน6 ล้านหรือนอกนิคมเนี่ย
เออเอาอยู่ตรงนี้
ซื้อได้เลยอ่ะทำไม
foreign buying เจอครับ
ก็เป็นแปลกใจที่ว่าไม่รู้รัฐคิดยังไงใช่ไหม
เออ
จริงๆต้องให้เช่า
อืม
ใช่ไหม มันเมืองจีนเขาเช่าหมดนะครับ ใช่ไหมนี่แปลกมาก ไอ้ของแพงไม่อยากขายแต่ขายของถูกๆอ่ะผมก็งงนะ คือรัฐบาลเรามันคิดยังไง
เออ
จริงๆเราควรจะมีการเก็บอย่างที่ว่าเนี่ยครับทีนี้เราก็อย่างที่บอกเนี่ยอย่างที่ท่านบอกแล้วเนี่ยครับว่าที่สิงคโปร์ 60% เมื่อก่อน 30% นะฮ่องกงก็
เออ
10% ในยุโรปก็ 10-20% ขึ้นไปเนี่ยครับนะมีแต่บ้านเราไม่เก็บสักบาทแล้วจะเอาเงินเนี่ยเป็นพัฒนาประเทศอย่างที่อ้างไว้เนี่ยครับนี่ก็เลย
เออ
ปรับปรุงอย่างที่ท่านอภิสิทธิ์เสนอไว้เนี่ยครับแต่
เออ อ่า
หรือว่าแถวบ้านเราเนี่ยฮ่องกงสิงคโปร์อาจจะราคาบ้านแพงแต่อย่างมาเลเซียราคาบ้านอาจจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ
เออ เออ
แล้วอินโดนีเซียก็เหมือนกันก็เลยกำหนดเนี่ยครับอย่างห้องสิงคโปร์อย่างที่มาเลเซียก็บอกว่าเนี่ยจะซื้อบ้านใน มาเลเซียเนี่ยต้องราคา2 ล้านริงกิตประมาณ 15-16 ล้านบาทคือที่ต่ำกว่านี้ครับเดี๋ยวจะมาแย่งคนท้องถิ่นซื้อจะทำให้
เออ เออ
ชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอินโดนีเซียที่เจริญน้อยกว่าเราเนี่ย ซึ่งผมเคยไปที่ปรึกษากระทรวงการคลังที่นั่นเนี่ยครับก็บอกว่าเขาก็คิดไว้แค่10 ล้านนะอย่างเราเนี่ยอาจจะระหว่างกลางก็ได้นะ10 ล้าน12 ล้านอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับแต่ไม่ใช่ว่าตัวเนี้ยตามข้อมูลเนี่ยต่างชาติมาซื้อราคาเฉลี่ยประมาณ
เออ
3-4 ล้าน 5 ล้านซึ่งก็พอๆคนไทยซื้อเลยนะอย่างนี้ก็ซื้อแล้วก็ปล่อยคนไทยเช่าอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ เออ เออ
จะเหมือนกันนะครับ